หนูไม่มีตังค์กินข้าว ขอกินไข่ปิ้งหน่อยได้ไหมคะลุง
ให้ไหมจับไก่แล้วจะอะไรปลาเฮ้ยเฮ้ยหุยสามล้านแล้ว ว้าว
ทำไมหรอ
นี่คือเหมยลี่ฮะแฟนผมครับอ่าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ลูกเพจครับสวัสดีครับบอกก่อนว่าปกติเนี่ยผมจะใช้น้องๆทีมงานเนี่ยนะครับแต่งตัวปลอมเป็นคนจนไปช่วยเหลือคนกันไปทดสอบจิตใจคนกัน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
วิธีการนั่นคือหนูจะต้องปลอมตัวเป็นคนจน
อืม
แล้วไปทดสอบจิตใจคนที่เขาทำมาหากินอยู่แต่เขาจะมีน้ำใจให้เรา
แล้วอ๋อ อืม
แต่งตัวแบบนี้มันสวยเกินไปถ้าเดินไปเดินแบบนี้นะครับแม่ค้าตามท้องถนนเนี่ยเขาต้องคิดว่าเธอเนี่ย
ทำไม
เป็นคนแบบมีตังค์แน่นอนเข้าใจป่ะ
ไม่มีตังค์
แต่ตัวจริงไม่มีตังค์นะแต่ตัวจริงจนมากนะโอเคเหมยลี่ไปแต่งตัวให้จนกว่านี้หน่อยได้ไหม
ได้
โอเคเอาแบบว่าเอาสภาพให้ดู
บ้านๆเลยแบบว่า
ให้ดูว่าบ้านๆน้อยมาก
เหมือนคนตกงานอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เอาว่าต้องสภาพนะพี่บีบให้ต้องแต่งตัวบ้านๆมากที่สุดเหมือนคนตกงานแล้วก็มีลูกคนหนึ่ง
มีลูกด้วย
มีลูกด้วยแล้วก็ตกงานด้วยเข้าใจป่ะ
โอเค
ไปแต่งแบบนั้นเลยเดี๋ยวผมจะจับแฟนผมไปแต่งตัวนะครับแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า บ้านๆจนๆเลยเปล่าครับไปมาฮะ โอ้โห ขอดูฮะนี่ฮะ ปั๊บรองเท้า กางเกงขาสั้นได้หน้าหมอมวยผมโอเคสภาพก็คือบ้านๆได้อยู่เดี๋ยวลองลองติดแมสเอามาเอาแมสปิดนิดนึงนะครับ
ได้ไหม พี่คะ
ครับพี่ขาหนูอะไร หนูตกงาน
หนูตกงานค่ะ
แล้วก็หนูก็มีลูกด้วย ลูกยังไม่ได้กินข้าวเลย ไปขอของกินโอเคป่ะไปดูนะครับว่าจะมีคนเนี่ยนะครับเห็นผู้หญิงคนนี้ตกงานนะครับแล้วก็มีลูกด้วยเดี๋ยวเราไปทดสอบน้ำใจคนกันนะเหมยลี่นะ
ได้แล้วค่ะ ค่ะ
ไปครับไป ตรงนี้เราอยู่ที่หน้าแถวๆหน้าเซเว่น มีร้านไก่ทอดเห็นปะครับ มีร้านส้มตำ มีร้านไข่ปิ้งตรงเนี้ยนะ แล้วก็มีตรงนู้นนะขายเป็นเหมือนคอหมูย่างจะให้พี่เหมยลี่เนี่ย ทดลองปลอมเป็นคนจนซึ่งดูอาจจะไม่เหมือนคนจนเท่าไหร่แต่ว่าพี่ว่าได้อยู่ให้ลี่บอกว่าลี่ตกงานเข้าใจว่าไม่มีเงินเลยขอของกินเหล่านี้ ไปให้ลูกลี่ที่บ้าน
โอเคค่ะ
หนูมีลูกยัง
<laughs>
<laughs> โอเคกล้าเปล่า
กะ
กล้านะโอเคเดี๋ยวเดินซอมซ่อซอมซ่อแถวนี้นิดนึงแล้วค่อยเข้าไปโอเคเปล่าแล้วมารายงานพี่ว่าใครให้หนูบ้าง ส่วนใครไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะขอบคุณว่าขอบคุณเขาไหว้เขาโอเคเปล่า โอเคผมให้ภารกิจแฟนผมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้พี่เหมยลี่ไปทดสอบจิตใจคนดูไปสู้ๆจับมือก่อนสู้ๆไปดูนะฮะโอ้ฟอร์มเป็นคนจนเลยฮะตอนนี้โอ้แฟนผมอ่าเดินไปแล้วฮะโอ้จนเลยจนเลยจนเลย โอ้ใส่รองเท้าแตะด้วยโอ้เดินไปแล้วฮะใจเย็นนะไปแล้วนะฮะไปแล้วนะฮะไปแล้ว ร้านไก่ทอดนะฮะ
พี่หนูตก
ร้านไก่ทอดข้าวเหนียวไก่ทอดนะฮะ
หนู หนูไม่มีตังค์กินข้าว
ได้ไหมได้ไหม เขาจะให้ไหม
หนูจะเอา
ให้ไหมให้ไหมให้ไหม
ได้
ดูนะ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 
หนูอยากได้ปีกไก่โลกอะค่ะ
ดูนะ ให้ไหม ให้ไหมมึงว่าโอ๊ยเอ้ยใส่ถุงแล้วใส่ถุงแล้ว
ได้ไหม
ใส่ถุงแล้วพี่น้อง เอาละครับไก่ทอดหนึ่ง สองชิ้นเฮ้ยเขาให้ว่ะ
ใจดีมากเลยค่ะ
โอเคได้หนึ่งอันแล้วโอ้ยได้แล้วหนึ่งอันดูนะฮะข้าวเหนียวไก่ทอดแล้วไปแล้วฮะภัยสังคม แฟนผมครับไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะไปด้อมด้อมมองมองร้านส้มตำครับแล้วไงต่อฮะแล้วไงต่อฮะขอแล้วครับขอร้านส้มตำแล้วครับขอแล้ว ขอแล้วนะครับโอเค ดูนะฮะ ดูนะฮะว่าจะให้หรือเปล่าดูนะฮะให้ไหมจับไก่แล้วจะอะไรปลา ปลาดุกเฮ้ยอย่าบอกนะ เฮ้ยอย่าบอกนะเฮ้ยอย่าบอกนะอุ้ยได้แล้วให้แล้วในถุงโอเค ร้านคอหมูย่าง ปั๊บเข้าไปทรงเดิมฮะ ปั๊บเขาขายอยู่วุ่นๆอยู่ด้วย ลงทุนปลอมตัวเป็น คนตกงานนะครับไปขอนะครับไปขอข้าวเขากิน เฮ้ยให้ว่ะ เฮ้ยให้ว่ะเฮ้ย เฮ้ยให้ว่ะ เฮ้ยใส่ซีอิ๊ว ข้าวเหนียว เฮ้ย ให้ว่ะเฮ้ยหุยสามล้านแล้วสามล้านแล้วให้สามล้านเลยนะครับไปสามล้านให้สามล้านเลยร้านไข่สุดท้ายร้านไข่สุดท้ายร้านไข่สุดท้ายดูนะฮะอยู่ใกล้ๆเราเลย
ขอกินไข่ปิ้งหน่อยได้ไหมคะลุง หนู
เฮ้ยเขาหยิบถุงพลาสติกขึ้นมาเขาหยิบถุงพลาสติกขึ้นมา
ลุงใจดีมากเลย
แล้วยังไง แล้วยังไง แล้วก็ยื่นให้โอ้โห
ขอบคุณนะคะขอให้เจริญเจริญนะคะ
เหี้ย เหี้ยสุดยอด สี่ล้าน ดู
ได้แล้ว
โอเคโชว์ของหน่อยได้แล้วใช่ไหม
สี่ถุง
โอเคเดี๋ยวพี่เหมยลี่ร้านไหนให้เราบ้างพาไป
ทุกร้านไป
ให้ทุกร้านเลยใช่ไหมเอาลงจากรถไปพวกเราเมื่อกี้เธอไปบอกเขาว่าอะไร
บอกว่าไม่มีตังค์กินข้าว
ไม่มีตังค์กินข้าวเดี๋ยวขอไปร้านแรกเลยนะครับไปร้านแรกเลย สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีครับเมื่อกี้เมื่อกี้น้องคนนี้เขาเดินเข้ามาแล้วเขาพูดว่าอะไร
อืม เขาบอกว่าเขาตกงานตกงานแล้วทีนี้จะอาจจะข้อปีกจะขอซื้อไก่ให้อ่าเอาไปให้ลูกได้ไหมผมบอกได้
อ่า พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อโอครับ
พี่โอ
ครับ
ปั๊บพอเขาบอกว่าเขาจะขอซื้อไก่ไปให้ลูกได้ไหมแต่เขาไม่มีตังค์
อ่าผมบอกได้ผมบอกได้
แล้วเขาไม่มีตังค์นะ
อ่าไม่เป็นไรผมบอกอ่ะสองสองชุดงั้นลูกชุดหนึ่งแม่ชุดหนึ่งได้ไหมเขาบอกได้ขอบคุณค่ะแล้วเขาก็เดินไปครับ
เออ พี่โอเป็นคนใจดีมากเอางี้เดี๋ยวผมช่วยซื้อของพี่พี่ได้ขายกลับบ้านเร็วๆมีคนไหนอีก
ร้านนี้ค่ะ
คุณป้ามาอย่างนี้เลยเมื่อกี้ผมเห็นนะคุณป้าหยิบเหมือนไม้ไม้เป็นปลาดุกเปล่า
ใช่ค่ะ
หยิบปลาดุกให้เขาเลย แล้วแล้วทำไมหยิบให้เขาอ่ะเขามาเขาอาจจะเป็นภัยสังคมเมื่อได้
ค่ะ น้องเขาบอกว่าเออตกงานลูกไม่มีข้าวกิน
เออ
แค่นั้นแล้วก็ใจอ่อน
ใจอ่อนเลยใจอ่อนเลยเคยมีคนมาขอแบบนี้เราไหม
<laughs> มีค่ะ
เขามาพูดว่าอะไร
เขาก็บอกว่าไม่มีตังค์ใช้ไม่มีเงินซื้อข้าวกินเราก็ให้เขาไป
เดี๋ยวให้เขาเลยให้งี้ให้ของกินเลยใช่ไหม
ใช่ป้าไม่มีตังค์นะลูกเอา
อืม
กลับไปกันแล้วกันข้าวไป
เอาไปเลย อ๋อ
กลับไปข้าวไป
เออ
ป้าช่วยป้า
ทำไมถึงใจดีขนาดนี้
ป้าช่วยได้แค่นี้บอก
โอ้
<laughs>
ทำไมป้าใจสวยอย่างเงี้ยถึงป้าจะฟันหลอแต่ป้าใจสวยอะป้ารู้เปล่า ร้านไหนมีน้ำใจอีกฮะ
ร้านนี้เลยค่ะ
ร้านนี้ฮะเมื่อกี้
ครับ
อยู่ดีๆเขามาขอพี่ให้อะไรเขาไปฮะ
ให้ก็หมูย่างนะครับผม
ทำไมให้ครับ
เห็นเขามาขอก็ให้เขาครับมีเยอะแบบนี้
เออ
ก็ให้ให้ครับไปช่วยได้ก็ช่วยไปครับ
ช่วยได้กันไป
ครับดีกว่าเขาขโมย
โอ
ใช่ไหมอ่ะข้โมยไม่ดี
อ๋ออ๋อ
อ่ะขอขอกินดีกว่า <laughs> อย่างนี้นะครับผม
เออเออโอ้ดีมาก ใจพี่ประเสริฐมากขอบคุณมาก
ครับผม
อีกเจ้าหนึ่งฮะมาพี่อยู่ในรถพี่เห็นพี่คนนี้ชัดเจนที่สุด แล้วผมเห็นพี่พอดีเลยพี่เล่นมือถืออยู่แล้วพี่ก็หยิบถุงพลาสติกแล้วพี่ก็หยิบไข่ยื่นให้กับแฟนผมเมื่อกี้น้องเขาเดินมาเขาพูดว่าอะไร
เขาบอกว่าเขาตกงาน
อ๋อ
<laughs> ผมเลยว่าเออตกงานก็ตกงานผมผม
ตกงานก็ตกงานตกงานแล้วไง
ผม ตกงานมันก็ต้องช่วยกันนะครับ
อ๋อหยิบไข่ปิ้งให้เขาเลยเพราะปกติถ้ามีคนจนมาขอเรา
ครับ ผมก็ให้ครับ
พี่เคยให้ใช่ไหม
ผมให้ประจำ
พี่ให้ประจำเลยเหรอ
ครับ
พี่มีน้ำใจมากเลยอ่ะลุงไข่
เราเคยเป็นคนจนไง
อืม
บางทีเราไม่มีก็เราก็เคยขอเขาอะ
อืม
มันก็เหมือนกันนะ
อืม วันนี้เราพอมี
ครับ
เราก็มีให้คนอื่น
ใช่
นะครับน่ารักมากเลย
ครับ
ผมอยากให้คนไทยเรามีน้ำใจเหมือนพี่ๆทั้งสี่คนนี้นะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะตอบแทนทั้งสี่ร้านเลยเดี๋ยวเราจะไปขนของหลังรถซึ่งเราเตรียมมาเอาให้พี่เขากันโอเคเปล่าโอเคไปครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับมา โอเค ร้านแรกเลยผมให้ซอสง่วนเชียงนะครับไปเลยหนึ่งหนึ่งหนึ่งลังโอเคแล้วผมให้มาม่าอ่าผมให้มาม่าสองเลยนะครับโอเค เมื่อกี้ลุงให้ผมมาด้วยใช่เปล่า แป๊บหนึ่ง เท่าไหร่ฮะ ไม้ยี่สิบใช่ไหมครับสี่ไม้เท่าไหร่ลุง สี่ไม้แปดสิบใช่ไหมมันแพงไปหน่อยอะลุง ลดได้ไหม สี่ไม้ร้อยแล้วกัน สี่ไม้ร้อยนะครับลุงครับไม่ต้องไหว้เลยขอบคุณลุงมากนะครับที่มีน้ำใจกับพวกผมนะครับผมให้ซอสแล้วครับแล้วก็มาม่านะครับขอบคุณลุงมากครับโอเคไก่ทอดร้านปุ้มปุ้ยนะฮะ
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
รสชาติเป็นไงฮะ คุณจิ้มมาหนึ่งอันคุณจิ้มให้ผมหนึ่งอันโชว์กล้องก่อนนี่โชว์กล้องก่อนไก่ทอดแล้วหมุนให้ดู ดูเสร็จปั๊บดูนะฮะวิธีการกินนี้
อร่อยอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ฮะ อือหือ
มันอาจจะเกินอร่อยครับ
เฮ้ยอร่อย
แต่อร่อย
อร่อยอร่อย อร่อยเลย จ่ายตังค์ฮะเท่าไหร่ฮะ
อ่าทั้งหมดกับสองปีกหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบบาทผมว่ามันแพงไปหนึ่งร้อยสี่สิบบาทลดหน่อยแล้วกัน ลดเป็นสองร้อยได้ไหมขอสองร้อยถ้วน สองร้อยถ้วนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
โอเคมาต่อไปพี่ชายผมขอมอบซีอิ๊วนะครับแล้วก็มาม่าให้พี่ด้วยเป็นการตอบแทนที่พี่มีน้ำใจกับพวกเรานะครับขอบคุณมากขอให้มีน้ำใจอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
ครับผม ครับผม
และสุดท้าย ป้าคนนี้มาป้า
จ้า
ป้าชื่อว่าอะไร
ป้าหน่อยค่ะ
ป้าหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
ป้าหน่อยครับ ผมโหวตจากตรงนี้แล้วนะครับจริงๆทุกคนมีน้ำใจหมดเลย
จ้ะ
นะครับแต่ผมเห็นว่าป้าหน่อยเนี่ยนะครับ รู้สึกเลยว่าป้าหน่อยเป็นคนที่แบบว่า
<laughs>
น่ารักนะครับขออนุญาตแล้วกันสี่ล้านนี้นะครับผมขอมอบโชคให้ป้าหน่อยได้ป่ะ
ครับผม
ให้ป้าหน่อยได้มากกว่าคนอื่นนิดนึงได้ป่ะ ได้นะป้าหน่อยไปหลังรถผมป่ะ ที่รักไปพาป้าหน่อยไปพาป้าหน่อยไปหลังรถเราเดี๋ยวดูนะป้านะเดี๋ยวหลังรถเนี่ยนะครับหลังรถที่ผมจะเปิดเนี่ยมีอะไรขึ้นมา
ไปค่ะ
ป้าหยิบไปเลยหนึ่งชิ้นโอเคเปล่า โอเคนะครับ
ครับผม
มา ป้าครับเดี๋ยวดูนะฮะ อันนี้มีหม้อหุงข้าว
ครับผม
นะครับอันที่สองเป็นเตาไฟฟ้า
ค่ะ
อ่าโอเค อันนี้เป็นกาต้มน้ำ นะครับแล้วก็เครื่องกรองน้ำ
ค่ะ
แล้วก็มีเตาแก๊สด้วยมีเตาแก๊สด้วยเอาไปเลยอย่างหนึ่งเอาอะไร
อันนี้ก็ได้ค่ะ
เอาเครื่องกรองน้ำเอาเครื่องกรองน้ำนะหยิบไปเลยฮะ
ค่ะ
หยิบไปเลยฮะโอเคป้าครับ
ครับผม
ป้ารู้ใช่ไหมว่าทำไมป้าถึงได้สิ่งนี้
ไม่รู้ครับ
เพราะว่าป้าเป็นคนมีน้ำใจคนอื่นไง
ค่ะ
ดังนั้นนะครับสิ่งที่ผมอยากสะท้อนก็คือเรานะครับถ้าเจอคนลำบากกว่าเราคนที่แบบจนกว่าเราช่วยเขา นะครับช่วยเขาเพราะคำว่าให้เท่ากับได้นะครับ
จ้ะ
ทำให้ผมเห็นนะครับแม้ไม่ได้สิ่งตอบแทนอะไรเลยก็ตามทำไปเถอะนะครับ
ค่ะ
รับรองนะครับสังคมไทยจะดีขึ้นแน่นอนผมขอบคุณป้าหน่อยมากๆขอบคุณมากๆปลาดุกของป้าตัวหนึ่งเนี่ยที่ป้าป้าได้มาเนี่ยป้าได้ของไปเลยลังหนึ่ง
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะป้านะ
ค่ะสวัสดี
ผมแค่อยากสะท้อนให้เห็นว่าเฮ้ย ในความลำบากในวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะครับยังมีคนที่มีน้ำใจอยู่ทั่วทุกหัวระแหงเลย ผมอยากจะทำคลิปเชิดชูคนที่ทำดีแล้วกันนะครับถ้าคุณเห็นคนลำบาก รบกวนเลยครับมีน้ำใจกับเขาแบบพี่ๆเหล่านี้นะครับแม้ไม่มีใครมาตอบแทนคุณด้วยรางวัลอะไรก็ตามแต่คุณจะได้รางวัลที่ยิ่งใหญ่คือความสุขครับนี่คือความสุขของการทำคลิปในทุกวันของเราครับแล้วเจอกัน ขอกินคำหนึ่ง
เอ้า
อืม อร่อยรู้ไหมอร่อยมือที่อร่อยที่สุดคืออะไรวะ คืออะไรฮะ มือที่กินเนี่ยคนรักกันล่ะไอ้ไอ้ โอเคจบลาวมากมา